รั้งหนึ่งได้เลยนะคันนี้กับ Fortuner ค่ะรบกวนเจ้าหน้าที่ถอดแผ่นป้ายด้วยนะคะคันนี้ค่ะไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนทั้งหน้าและหลังนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เลย อ่าคันนี้นะคะป้ายทะเบียนตรงนะป้ายทะเบียนตรงนะคะ คันนี้มีแผ่นป้ายทะเบียนนะ
คันนี้ป้ายตรงนะคะ ขออภัยลูกค้าด้วยนะคันนี้ป้ายตรงนะคะ
อยู่รถสำรวจได้เลยนะสำหรับคันนี้ค่ะดูก่อนสำรวจได้เลยป้ายทะเบียนตรงนะคันนี้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะสำหรับคันนี้เลยราคาเป็นอยู่ที่สองแสนหกหมื่นบาท
มาเลยค่ะหนึ่งท่าน
ขอบคุณมากค่ะแสนบาทเวลาซื้อต่อไปต่อได้ซื้อต่อไปต่อได้แสนบาทซื้อต่อไปต่อได้แสนเบอร์แสนเบอร์แสนเบอร์สองพันที่ลาราคาไปแล้วก็สองพันสิบไปแล้วค่ะสองสิบไปแล้วไปแล้วก็ซื้อต่อไปต่อได้หกพันไม่เก้าแปดพันแล้วค่ะสองแปดราคาไปแล้วก็ซื้อต่อไปต่อได้หกแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นราคาไปแสนเบอร์แสนเบอร์แสนบาทนับ
น้ำหนึ่ง
แสนบาทนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นบาทลูกค้าที่ลานประมูลเจ็ดสองออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสี่ราคาไปที่ลานเจ็ดเจ็ดสี่แสนบาทสิบบาทนับ
น้ำหนึ่ง
แสนบาทสิบบาทนับสองเจ็ดหกออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสามเจ็ดหกสามเจ็ดหกสามเจ็ดหกบาทนับ
น้ำหนึ่ง
แสนบาทนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นบาทราคาออนไลน์เจ็ดแปดออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะแปดสิบออนไลน์ค่ะสามเบอร์สามเบอร์สามนับ
น้ำสอง น้ำหนึ่ง
สามนับสองสองแสนแปดหมื่นบาทราคาออนไลน์นะคะแปดสองแปดสี่ที่ลานค่ะสองแปดสี่ที่ลานสองแปดสี่แสนบาทสิบบาทนับ
น้ำสอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
แสนบาทสิบบาทนับสองสองแสนบาทสิบบาทราคายอนละแปดหกออนไลน์ค่ะแปดหกแปดแปดที่ลานแปดแปดที่ลานสองแปดแปดสองแปดแปดแสนบาทนับ
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
แสนบาทนับสองสองแสนบาทต่อบาทลูกค้าลานนะลูกค้าลานเก้าศูนย์ออนไลน์สองแสนเก้าเก้าสองที่ลานค่ะแสนบาทสองพันแสนบาทสองบาทนับ
น้ำสอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
แสนบาทสองบาทนับสองสองแสนบาทสองบาทสิบบาทออนไลน์ราคาเป็นออนไลน์ราคาเป็นที่ออนไลน์สองสี่แสนบาทสิบบาทนับ
น้ำสอง น้ำหนึ่ง
แสนบาทสิบบาทนับสองสองแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทราคาออนไลน์หกพันที่ลานค่ะแสนบาทหกพันแสนบาทนับ
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
แสนบาทนับสองแสนบาทแปดพันออนไลน์ราคาเป็นออนไลน์สองแปดสามแสนแล้วค่ะแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับ
น้ำสอง น้ำหนึ่ง
แสนบาทนับสองสามแสนบาทราคานี้อยู่ที่ลานประมูลสองพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะแสนหกพันแสนบาทแสนบาทนับ
น้ำหนึ่ง
สี่พันราคาไปแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อราคาได้ค่ะแสนสี่พันแสนบาทแสนบาทนับแสนบาทนับสองแสนสี่พันหกพันราคาไปแล้วค่ะ
น้ำหนึ่ง น้ำสองเปลี่ยน
สแสนหกพันราคาไปแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อกันได้มากกว่าใช้ได้แปดพันราคาไปแล้วค่ะแสนบาทพันแสนบาทพันแสนบาทนับแปดพันหนึ่งหมื่นราคาไปที่ลานแสนเบอร์แสนเบอร์แสนบาทนับ
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง
แสนบาทนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นสองออนไลน์ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะแสนบาทสองพันแสนบาทสองพันแสนบาทแสนบาทนับ
น้ำหนึ่ง
แสนบาทแสนบาทนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทราคาอยู่ที่ออนไลน์สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทสามศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง
น้ำสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ สามศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ได้ไป สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ